สวัสดีครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะมา unboxing หรือว่ารีวิวนะครับผม ก็พอดีสั่งของจาก lazada เนาะ นี่นะครับ lazada แล้วก็ส่งโดย kerry นะครับ เพิ่งไปรับของมา ครับวันนี้วันที่ 19 เมษายนนะครับ 259 2559 นะครับผม ก็สั่งโทรศัพท์มือถือจากเว็บ lazada นะครับ เรามาดูกัน ว่าเป็นอะไรนะครับ ยังไม่ได้แกะเลย มาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ปึ๊บ ชื่อ ใบเสร็จของ lazada เนาะ สั่งอะไร Aston Infinite 2 สีทองนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้อแถม ซองกันน้ำด้วย เลยสงกรานต์แล้วไม่ได้ใช้ โอเค นี่ Aston โทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ นี่ หน้าจอ 5.5 โอเค แกะกล่องให้ดูเลย อ๋อ นี่ Aston Infinite 2 หน้าจอ 5.5 นะครับผม CPU 4 คอ กล้อง 13 ล้าน จอ IPS นะครับ นี่ ก๊อฟก็จะถือว่ารีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับ กับ โทรศัพท์มือถือนะครับผม เป็นของไทย นี่ ก็มีรายละเอียดด้านหลังนะครับ ภาษาไทย นะครับ ปึ๊บ มาเปิดกล่องกัน ฟิว โทรศัพท์เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับว่า ของ Aston เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ กล่องคล้ายๆแบรนด์ดังเลยนะ ปึ๊บเปิดออกมา มีหูฟังครับ มีสายชาร์จ USB มีอะแดปเตอร์ มีแบตเตอรี่1ก้อน อะไรนี่ อะไรนี่ ไม่รู้ มีเคสครับ อ๋อไม่ใช่ เป็นซิลิโคนนิ่มๆนะครับ มีฟิล์มกระจก1อัน อันนี้ฟิล์มเป็นฟิล์มกระจกเนาะ เดี๋ยวค่อยใส่ ฟิล์มกระจก1อัน แล้วก็ฟิล์มใส1อัน คู่มือ โอเค แค่นี้แหละ อ่ะ มาดูตัวเอกเลยละกัน ป๊าบ อุ๊ย อะไรนี่ ฟิบ กล้องหน้า เขาบอกว่ากล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลัง 13 ล้านนะครับ ระบบ Android 5.1 Lollipop นะครับ รองรับ 2 ซิม 3G มาดูกัน ค่อยๆแกะ ป๊าบ เฮ้ย สวยดีนะ เออนะ ดูดีเลยอะ นี่ สวยดีนะ โอ้ โครเมียมครับ ฝาหลังนี่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นงานดีประกอบ งานประกอบก็โอเคนะ งานดีอยู่นะ ใช้ได้อะ ราคาหลักพัน นิดๆนะครับ ถูกมาก เขาแกะยังไงวะ เดี๋ยวนะครับ เขาแกะอย่างไร เดี๋ยวนะ วิธีแกะ เขาบอกว่าให้แกะด้านข้าง มา ฟิวด้านหลังครับ เปิดฝามาแล้วนะครับผมแบตเตอรี่อยู่ไหน รองรับ2ซิมนะครับ แล้วก็ใส่ไมโคร รองรับซิมแบบไมโครนะครับ โอเค ซิมไม่มี ไม่ใส่ซิม เดี๋ยวเรามาดูอื่นๆก่อน ปั๊บ เดี๋ยวเรามาดู เปิดเครื่องครับ ชื่อ แน่ Aston อ๋อ ก็โลโก้มาสวยดีนะ ฝาหลังเป็นอลูมิเนียม เป็น งานดีนะ ครับผมงานดี ใช้ได้ เปรียบเทียบกับราคา กับ วัสดุนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเค เรามาดู interface ข้างใน ขนาดก็พอดีมือนะครับ ก๊อปใช้ของ Vigo ตัวหนึ่ง Vigo นะครับผมตัวนี้ เครื่องหนึ่งนะครับ น้ำหนักก็ ใกล้เคียงกัน อันนี้หน้าจอ 5 นิ้ว หน้าจอ 5.5 ดูขนาด ขนาดก็ ห่างกันนิดนึง นะครับ นี่ ก็ห่างกันนิดนึง แต่ในการถือแล้วก็พอดีมือดีนะครับ อ่ะ interface สวยดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกัน ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็เพิ่งได้เหมือนกันนะครับ ถามว่า ก็จะรีวิวแบบบ้านๆแล้วกันไม่ได้อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะซื้อมาแค่ ใช้งานแบบพื้นฐานนะครับ ไม่ได้เน้นเกี่ยวกับการเล่นเกมหรือว่าอะไรหนักๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับ แชทกับลูกค้านะครับ ตอบไลน์อะไรเงี้ยเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่เราจะใช้พวกอะไรที่มันปกติเราใช้ทั่วไปนะ อ่ะ มาดูกันนะครับ เมนูด้านใน เนาะ ถือว่าโอเค มาดูกล้องกัน เขาการันตีกับเรื่องกล้องมากๆเลย ว่าเป็นอย่างไร กล้องก็ถือว่า อันนี้กล้อง ก็ถือว่าสวยนะครับ สวยดี นะครับ ดูกล้องหน้า กล้องหลังนะครับ ดูกล้องหลังนะ นี่ ถ้ามันแสงมันจะสะท้อนกับโทรศัพท์มันก็จะดูมัวๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าดูจากเนี้ยที่ผมดูแล้วถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม กล้องหน้า สำคัญเลยหลายๆคนก็จะรอติดตามชมกับกล้องหน้าเนาะ ก็ไม่ใช่เซียนโทรศัพท์นะครับ บอกก่อนเลยแต่เพิ่งซื้อมาเพราะว่าเราต้องการใช้งานเนาะ โดยอื่นๆนะครับก็จะเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปให้ดูนะครับว่าเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็มาดูแล้วก็มารีวิว unbox ดูว่ามีอะไรบ้างที่ซื้อจาก Lazada นะครับ ถือว่าโอเคนะครับผม กับ ราคาเนาะเพียงแค่หลักพันไม่กี่พันเองนะครับ ถือว่าโอเคนะครับกับการใช้งานระดับนี้ นะครับผม ราคาถูกดีไซน์สวย ขนาดพอดีมือกล้องสวยนะครับผม แต่ขนาด 4 คอขนาดนี้นะครับแรม 1 เขาบอกว่าแรม 1 จิกใช่ไหม ถ้าแรมขนาดนี้ถ้าระดับ Android ก็คง ในเรื่องของการเล่นเกมก็ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอกเนาะลองดูตามคนที่เขารีวิวกับการเล่นเกมเล่นอะไรโปรแกรมหนักๆนะครับผม ก็ดูแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับก็ ที่เราใช้ในทั่วไปพื้นฐานเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเค ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม Aston Infinite 2 หน้าจอ 5.5 นะครับ ถือว่าโอเคครับผม เดี๋ยวอื่นๆ เดี๋ยวก็จะรีวิวเพิ่มเติมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวขอไปเล่นก่อนนะครับ มีอะไรก็ จะมาบอกเพื่อนๆให้ฟังกันนะครับผม ขอบคุณครับ